ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด ห้า กับ หก เจาะ ห้าศูนย์ ห้าสี่ เน้น ห้าหนึ่ง ห้าเก้า เจาะ หกศูนย์ หกสี่ เน้น หกหนึ่ง หกเก้า ชุด สาม ตัว สี่ห้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ